มากินแกงหน่อไม้พี่น้องตอนบ่ายเด้อ แกงหน่อไม้สดๆในกอเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมามาสดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆน้ำกันเด้อจ้า นางอ้นแกงสุแม่กิน มามามา แกงหน่อไม้สดสดๆฮักในกอมาพี่น้อง แซ่บ
จักแซ่บจักหยังดอกซิมเบิ่งดู
ๆแซ่บ อืม สุดยอด
สบายดีจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ
แหนงพอดีแกงนี่ แหนง แซ่บๆ ห่อนก็ห่อน เอาก็เอาพี่น้องเอ้ยโพดว่าแดด แดดบ่มีหมองอยู่ ออกจากห้องก็เหือย่อยเหือยัง
มาเด้อกินแกงหน่อไม้เด้อ ซีที่น่ารักทุกท่าน
สดแกงน้ำมันห่อนๆมาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เมิดทุกคนเด้อ เพื่อใหญ่ทางอิตาลีมาเด้อมากินน้ำน้องเด้อ จับแซ่บแกงนอนไว้
เว้าพึ่งคนอิสาตาลอนต่อเด้อพี่น้องเด้อ เว้าซุมนี่มันบ่จบบ่สิ้นเขาอิจฉา คันปากเว้าขึ้นบ่ได้อิจฉาเพิ่นอิจฉา การกระทำมันบ่งบอก คอมเมนต์มันบ่งบอก
อืมเหือแค่เหือวะ
บ่งบอกถึงพวกอิจฉา อิจฉาตาร้อน อิจฉาที่กูบ่ได้ไปเฮ็ดงานหม้องอื่นกูได้เฮ็ดอยู่ในเฮือนในซ่านอยู่เฮือนตัวเอง อืม ถามบอกภูมิใจบ่ภูมิใจ อืม กูได้เฮือนหลังนี้กูภูมิใจ กูบ่ได้ขอกูสิบอกซะแล้วก็บ่แม่นเงิน เอฟ ซี ทั้งเบิดที่เฮ็ดให้กู เงินกูเฮ็ด YouTube เพิ่นให้กูมาก็ส่วนหนึ่งเพิ่นช่วยเหลือ ส่วนหนึ่งก็เงินกู ว่าบ่ม่วนเด้อกับสูเด้อ ที่บอกซะ ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ผู้เพิ่นดี สิซะซุมนี้เว้ากับม่วนเขาบ่มักดอก
ก็ดีแหละบ่าเพิ่นยังให้ขายังได้เข้ามาเบิ่ง ก็ดีละลูกเอ้ย เพิ่นเพิ่นบ่ฮักบ่แพงเพิ่นสิเข้ามาบ่
เราตบซับนั่งกอดลูกให้สิสิเฮ็ดตบซับ สั้นแต่ซ่องอื่นๆนะยูทูบเบอร์ซ่องอื่น นั่งให้กอดลูกสิสิสิตบซับเบิดเลยซ่างนะไปได้แม่ไปเมนด่าเขาไปได้แม่ไปเมนเว้าให้เขากล้าบ่แหละ อืม ตบซับเบิดติสะ ยังหลายซ่อง ยังมีแต่อัน แม่เลี้ยงเดี่ยวคือกัน ลูกแปดลูกหาลูกสามลูกสี่มีเบิด ไปแม่ไปเมนด่าเขา กล้าเมนด่าเขาคือมันมาเมนด่าข่อยอยู่บ่ ตบซับเบิดเลยสะ สองน้ำมือนะ
ลงนี่ป้าน้องเด้อน้องตกอู่เด้อเห็นเด้อไปใส่ล่ะ
เขาเห็นตั้งหลายซ่องซ่องในลาวนี่ เอาไปถ่ายเอา แห้งหลายนางหายสีสีสีอยู่ แห้งหลาย นางออกมาหลายเดียวเนี่ย ตกชับเบิดสนะ เว้าให้ เว้าให้คอยแล้วก็ไปเว้าให้เขานำ อืม บ่แม่นสิมาเว้าใส่แต่ข่อย ข่อยภูมิใจอยู่แล้วหรอกข่อยหามาได้ซำนี้สิบอกซะ สิบ่ได้อยู่เฮือนไผ ก็คือก็ซอยส่วนหนึ่ง ส่วนหลายก็คือของข่อยเองเบิดข่อยสิบอกซะ ที่ดินเนี่ยก็ เอฟ ซี ยื่นข้อเสนอมาซื้อให้ ลูก ก็สาธุยกมือถ่วมหัว บุญหล่นทับ ลูกข่อย อืม ข่อยบ่ได้ขอ เจ้าจะมาว่าข่อยขอ อืม อืม
เจ้าก็ดึงน้องขึ้นไปเทิงเลยโดย
บ่นอนดอกแนวนั้นนะ
น้องไหลมาน่ะ
บ่นอน น้องเขาห้องรถเปิดแอร์ ไป
ไปจากลงจากนอนลิ้นในอู่อย่าให้ไกว อย่าให้ไกวเพิ่น
บ่ได้ประมาทบุญคุณ ว่าวันนี้ละคุณนี่ละคุณผู้ใหญ่ใจดีว่าซั่น เรื่องหยังข้อยเป็นเนรคุณเรื่องหยัง อืม คำเพิ่นติดต่อมาให้ข้อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ก็ว่าสถานหนึ่งเขาบ่เฮ็ดให้เออเนรคุณ เพิ่นให้แล้วแล้วก็แล้วผู้เพิ่นให้เพิ่นบ่ได้ปากบ่ได้ว่า มีแต่ซุมเจ้าซุมบ่ได้ให้ฮะเว้า ว่าสิว่าสิซะ ผู้เพิ่นซอยซอยแล้วแล้วก็แล้ว บ่ได้เว้า แล้วเขาก็บ่ได้ติดต่อหาเพิ่นเพิ่นก็ไปติดต่อหาข้อยเพิ่นซอยแล้วแล้วก็แล้ว ข้อยบ่ติดต่อหาเพิ่นเพราะว่า เดี๋ยวสิว่าข้อยอยากได้เงินได้คำนำข้อยก็คิดไปแนวนั้น อืมเพิ่นติดต่อมาข้อยก็คุย เพิ่นติดต่อมาแล้วก็แล้ว ข้อยจะเป็นแนวนั้น
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน
เพิ่นให้เพิ่นซอยให้เพิ่นเฮ็ดสร้างก็สาธุ ขอบมกขอบใจแต่ละคลิปก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ไปเบิดแล้ว ซุมเจ้าไปมาลื้อฟื้นมาเว้าขึ้นเฮ็ดซะ หรือหาตะเข็บอิหยัง ผู้เพิ่นซอยเพิ่นก็ซอยด้วยความเต็มมกเต็มใจ ซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานกะ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็เงินข่อย ก็สิบอกซะ
แกงก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน โอ้ย
ลุงจับจอกให้แม่ลูกกินน้ำ อันเดจอกฮะ คนที่บ่ได้นะคือ คนอิจฉา ชูผู้เว้าหาอิจฉาแล้วก็อยากได้ตามยูทูบเบอร์ เขาได้หาเว้าให้เขา
ยังไงเด้อ
หาจับเบิ่งจุดอ่อนของเขาหมองได้หมองได้แล้วก็เว้าใส่เขา เป็นแนวนี้เนาะอีอันนี้เนาะเป็นแนวนี้เนาะ
เอาสิบ
เว้าให้เขาเลย เอฟ ซี ผู้คนทักมา อยากเห็นส่องก็เยอะแยะ ส่งเห็นได้ไหม เห็นได้เห็นอะไร ใครก็อยากมีส่องกันทั้งนั้น บอกว่าคนรวยคนจน มาขอเห็ดส่องเบิด สิบอกซะ ขอเห็ดนำ ข่อยบ่ได้ขอไฟแล้วข่อยเอื้อยข่อยพาข่อยเห็ด ข่อยเห็ดมาจากเอื้อยข่อย ข่อยเฮียนหูจากเอื้อยข่อยไอ้เคยข่อย เป็นทอดมาหอดฝั่งลาว เว้นข่อยเห็ด ทุกคนก็อยากหาเงินได้ อยากมีรายได้ จะมาเว้าขอทานขอเทิน
จะห่อนแค่ห่อนบ่า ห่อนเลย
คนก็ได้ดีก็ ออกจากข่อยนะก็หลายหลายคนเติบ ดีว่าสิซะ
อ่ะคลิปนี้ก็เป็นหมอนลาก็ได้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ส่งแม่หมอนพากินพาเที่ยวกินไปน้ำเมาไปน้ำคลิปนี้ก็ได้ <laughs> บาย
บ๊ายบาย
บ่เว้าผัดมันใส่อยากเว้าเนาะ <laughs>